สำหรับขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของการใส่ หน้าเว็บเพจเข้าไปใน index นะครับ ซึ่งก็คือการเปิดไฟล์ index ขึ้นมานะครับ บริเวณเมนูต่างๆ เราก็สามารถที่จะทำการเชื่อมโยงนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะทดลองในการใส่เมนูเข้าไปอย่างเมนูย่อย2-1นี้นะครับ เมื่อทำการคลิกก่อนที่จะใส่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีหน้าเว็บเพจหรือว่าไม่มีไฟล์ที่รองรับในการคลิก เพื่อที่จะให้เปลี่ยนจากหน้า index ไปยัง หน้าเพจหรือว่าหน้าเว็บของเมนู 2 นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับผมจะใส่ไฟล์ที่ชื่อว่า page 2-1 เข้าไปร่วมกับ index 1-1 นะครับทำการคลิกดูไฟล์ page 2-1.html นะครับ ก็จะเป็นการแสดง ตัวอย่างของเพจย่อยขึ้นมานะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะใส่รูปสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์การบริการต่างๆ รวมทั้งรายละเอียดของตัวสินค้า หรือว่ารายละเอียดของเนื้อหาได้ตามความต้องการนะครับ ซึ่งก็คือ page 2-1.html นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในการทำงานกับเอกสารที่เป็น Hypertext นะครับ ก็จะมีการลิงก์เข้ามาเกี่ยวข้อง ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำความรู้จักลิงก์ให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งการใส่ในส่วนของลิงก์ไปยังหน้าเว็บเพจหลักนะครับ ขั้นตอนที่แล้วเราใส่ในส่วนของเมนู 1-1 เพื่อที่จะเพิ่มเติมลิงก์ให้กับเมนู 1-1 ขั้นตอนนี้ก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ ด้วยการใส่ เมนูย่อยในส่วนของ 2-1 เข้าไปในระบบนะครับ ที่โฟลเดอร์ template นะครับ เราจะเข้าไปใส่ลิงก์ในไฟล์ไหน เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Open with นะครับ ใช้ Dreamweaver เป็นตัวเปิดนะครับ ซึ่งโค้ดต่างๆที่เราเห็นอยู่นะครับ เราจะ เข้าไปโฟกัสหรือว่าเข้าไปมองหาเพียงแค่เมนูย่อยที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ซึ่งเมนูย่อยก็จะอยู่ ภายในเมนู 2 ตรงนี้นะครับ เราตรงศรสีดำนี้ก็จะเป็นข้อความที่ปรากฏบนหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับ ผมใส่ในส่วนของเมนูย่อย 2-1 เพื่อที่จะให้มีหน้าเว็บนะครับ หรือว่าลิงก์ไปยัง เพจ 2-1 นั่นเองนะครับ และทำการเซฟนะครับ ผมก็สามารถที่จะให้หน้า index.html นะครับ มีลิงก์หรือว่ามีข้อมูลของการลิงก์ไปยังเพจ 2-1 ได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ กลับไปที่หน้าหลักนะครับ หรือว่าหน้า index เพื่อที่จะทดสอบว่าหน้า index นั้นลิงก์ไปยัง เมนูนะครับ 2-1 ได้หรือยังนะครับ คลิก index เพื่อ refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมนู 1-1 นะครับ เราเพิ่ม การเชื่อมโยงเข้าไปแล้วนะครับ เราเพิ่มการเชื่อมโยงยังเมนู 2-1 ครับทำการคลิก นะครับ เราก็ได้การเชื่อมโยงนะครับจากหน้า index ไปยังเพจ 2-1 นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ รูปแบบที่เราสามารถที่จะใส่คอนเทนต์เพิ่มเติมเข้าไปยังตัวเนื้อหา ซึ่งเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆ เพิ่มเติมได้จาก เมนูทางด้านข้าง หรือว่า <coughs> เมนูทางด้านบนที่เราได้เตรียมมาให้ใส่เนื้อหา ต่างๆนะครับ ของ การใส่เมนูย่อยภายในโครงสร้างของเทมเพลตนั่นเองครับ ขอบคุณครับ